สวัสดีครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับไปกันที่ฟุตบอลเนชั่นส์ลีกเมื่อวานนี้ที่โคโลนะครับเยอรมนีกับสวิตเซอร์แลนด์เสมอกัน3-3นะครับแวนเนอร์ฮาแวร์ตซ์นาบรียิง3ประตูนะครับกับราโนวิชยิง2ประตูให้สวิตเซอร์แลนด์อีกประตูหนึ่งมาจากบรูเวอร์นะครับ ในส่วนของ เยอรมนีนะครับก็ได้ฮาแวร์ตซ์กับวาร์เนอร์นี่แหละเป็นตัวหลักเมื่อวานนี้นะครับให้ เยอรมนีแต่ก็น่าเสียดายที่ไม่สามารถได้3แต้มนะครับโทนี่โครสนะครับเล่นเกมที่100ให้กับทีมชาติเยอรมนีเป็นคนที่12ที่ทำได้นะครับ ก็สวิตเซอร์แลนด์ก็ยังต่อชีวิตใน ลีกของตัวเองไปได้ในการแข่งขัน Nations League นะครับ ยูเครนเองเมื่อวานนี้ก็ชนะสเปน1-0นะครับวิกเตอร์ไซกันคอฟเป็นฮีโร่นะครับโอกาสยิงครั้งแรกเป็นประตูเลยนะครับในนาทีที่76 สเปนกลับมาเล่นที่สนามเดิมจากที่ได้แชมป์ยูโร 2012 แต่คราวนี้ไม่ได้แต้มกลับไปนะครับ ประมาณ 15,000 คนมาชมเกมในสนามเมื่อวานนี้นะครับก็ เยอรมนีเลยได้เปรียบ ไปนะครับจากผลการแข่งขันที่จบลงไปจะมีการสรุปในส่วนของ Nations League ทีในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากกลุ่มในวันนี้แข่งจบแล้ว ที่ ญี่ปุ่น นะครับ ทีมสมัครเล่นที่ก่อตั้งโดยเคซุเกะฮอนดะนะครับก็เป็นนักเตะคนดังของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ก็ตอนแรกตั้งชื่อทีมว่าวันโตเกียวนะครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเอโดออยูไนเต็ดนะครับเต็มที่เลยนะครับก็ฮอนดาบอกว่าเป็นสโมสรที่อนุญาตให้แฟนๆเข้ามาช่วยจัดการกับทีมนะครับนี่ก็แน่นอนตั้งชื่อทีมมานะครับ ว่าเป็นเอโดออยูไนเต็ดแบบนั้นนะครับ ก็ครอบครัวของ ฮอนด้าเองซื้อหุ้นทีมในออสเตรีย SV Horn เมื่อปี 2015 นะครับแต่ว่าถอนตัวไปแล้วเนื่องจากปัญหาทางธุรกิจนะครับก็เรียนรู้ไปทางธุรกิจแล้วก็สร้างผลงาน ใน ส่วนของฟุตบอลนะครับเซ็นสัญญากับโบตาโฟโกตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ผลฟุตบอลเมื่อวานนี้ Nations League ก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสเปนบุกไปแพ้ยูเครน 0-1 ครับเยอรมนีเสมอสวิตเซอร์แลนด์ 3-3 นะครับ ลีกอื่นๆก็มี อาเซอร์ไบจานเสมอไซปรัส 0-0 มอนเตเนโกรแพ้ลักเซมเบิร์ก 0-2 ลีกดีนี่พลิกหลายคู่เลยนะครับลัตเวียแพ้มอนตา 0-1 ลิกเทนสไตน์เสมอซานมาริโน 0-0 หมู่เกาะแฟโรชนะอันดอร่า 2-0 คู่นี้ยังไม่พลิกมากนะครับ Nations League คืนนี้มีเตะกันดังนี้นะครับ ที่วอลครอฟนะครับ โปแลนด์เจอกับบอสเนียก็ยังมองเจ้าบ้านอยู่ที่แบกาโมอิตาลีเจอกับเนเธอร์แลนด์นี่เจ้าบ้านยาวๆนะครับ ที่ลอนดอนอังกฤษเจอกับเดนมาร์กยังมองเจ้าบ้านอยู่ที่เล็กยาวิกไอซ์แลนด์กับเบลเยียมถือห่างทีมเยือนนะครับที่ซาเกร็บ โครเอเชียกับฝรั่งเศสคู่นี้ ออกได้หมดเลยแต่ผมยังมองฝรั่งเศสได้เปรียบนิดๆนะครับแล้วก็ที่ลิสบอนโปรตุเกสกับสวีเดนยังมองเจ้าบ้านแม้จะไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดที่ติดโควิด -19 ข่าวออกเมื่อตอน ค่ำ เมื่อวานนะครับ ลีก B บ้างที่เฮลซิงกิฟินแลนด์กับไอร์แลนด์คู่นี้เตะ 5 ทุ่มนะครับคู่อื่นเตะ ตี 1:45 หมดเลยนะครับยกเว้นอยู่คู่นึงเดี๋ยวค่อยว่ากัน ที่ ฟินแลนด์เล่นที่เฮลซิงกินะครับต่อไปที่ออสโลนอร์เวย์เจอกับไอร์แลนด์เหนือที่ปิโอเลสตินะครับ โรมาเนียเจอกับออสเตรียที่กลาสโกว์สกอตแลนด์เจอกับเช็กที่เตอร์นาวาสโลวาเกียเจอกับอิสราเอลที่อิสตันบูลตุรกีเจอกับเซอร์เบียที่มอสโกรัสเซียเจอกับฮังการีที่โซเฟียบัลแกเรียเจอกับเวลส์นะครับลีก C ก็ มีดังนี้นะครับมี5ทุ่มคู่เดียวนะครับก็คือที่วิลนีอุส ลิทัวเนียเจอกับแอลเบเนียที่คอปเยมาซิโดเนียเหนือเจอกับจอร์เจียที่ทาลินเอสโตเนียเจอกับอาร์เมเนียที่คิชินาวมอลโดวาเจอกับสโลวีเนียที่เอเธนส์กรีซเจอกับโคโซโวแล้วก็ที่มินสก์เบลารุสเจอกับคาซัคสถานนะครับ ในส่วนของสถานการณ์กีฬานะครับที่สหรัฐอเมริกาก็ ไรอัน แทนเนฮิลทำ4ทัชดาวน์นะครับให้ Tennessee Titans ชนะ ในส่วนของ Buffalo Bills 42-16 Titans ชนะ4เกมรวดนะครับ Bills ลงไปเป็น 4-1 นะครับ ก็ Freddie Freeman นะครับก็นำ Atlanta Braves ชนะ 8-7 กับ LA Dodgers นะครับ Braves นำไปก่อน 7-0 Dodgers ไล่มาเหลือ 7-8 ในอินนิ่ง 9 แต่ไล่ไม่ทันนะครับทำให้ตอนนี้ ในส่วนของ Braves น่าจะมีปีที่ไกลที่สุดตั้งแต่ศตวรรษใหม่มาแล้วนะครับ และก็ ข่าว อีกคู่หนึ่งสิผม ลืมไปฮิวสตันกับแทมเปอร์เบย์แทมเปอร์เบย์ชนะ 5-2 ตอนนี้ทิ้งซีรีส์ไปเป็น3เกมต่อ0อีกเกมเดียวจะกลับเข้าชิงครั้งแรกตั้งแต่ปี 2008 นะครับ ในส่วนของ ข่าวที่น่าสนใจเอา NFL ก่อนนะครับนอกจากผล แล้วนะครับ NFL ประกาศว่าจะมีการทดสอบโควิด -19 ในวันแข่งนะครับยังไม่มีแผนว่าจะทำบับเบิลขึ้นมาในเวลานี้นะครับแต่นักกีฬาหลายคนก็ไม่ชอบแหละ ในส่วนของทางลีกนะครับแจ้งว่าจะมีการตรวจด้วยวิธี PCR นะครับใน โควิด -19 เนี่ยตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับการใช้หน้ากากนั้นจะเป็น เรื่องบังคับนะครับแล้วก็ผู้ที่เรียกแผนเท่านั้นที่อนุญาตให้ใส่ face mask นะครับที่เหลือต้องใส่หน้ากาก ก็คือว่า ทำนโยบายเหล่านี้ขึ้นมาใน NFL เพื่อให้เกิดความแน่นอนว่าจะยังมีการแข่งขัน NFL อยู่ในฤดูกาลนี้มีการส่งแผนทั้งหมดไปตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมานะครับ ก็บุคคลที่มีความเสี่ยงสูงนั้นจะไม่อนุญาตให้มาร่วมทีมได้เป็นเวลา5วันนะครับ นี่คือในส่วนของ NFL ก็มีการพบกันระหว่างทางลีกกับผู้บริหารของแต่ละทีมเป็นเวลาประมาณ2ชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับแต่ยังไม่ลืมในการพูดถึงเรื่องของการส่งเสริมความยุติธรรมทางสังคมที่ยังเป็นอยู่นะครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆในส่วนของNFL อีกข่าวหนึ่งนะครับ New York Jets นั้นตัด Le'Veon Bell ทิ้งออกจากทีมไปแล้วก็ Jets ก็ตัดอีกหนึ่งผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีมออกไปทีมมีปัญหานะครับตัวเขาก็ เล่น ได้ไม่จริงจังด้วยเอาเข้าจริงนะครับจากสถานการณ์ ก็ ชีวิตของเบลกับเจสนั้นอยู่ได้ไม่ถึง2ฤดูกาลนะครับก็ทางประธานทั่วไปโจดักลาสนะครับออกมา เล่า นะครับแล้วก็ เล่าแล้วก็ผ่านทางตัว Twitter เองบอกว่าหลังจากมีการคุยกันกับเบลและก็ นายหน้าของเขาแล้วก็ ต้องปล่อยออกไปขอบคุณกับช่วงเวลาต่างๆไม่รู้ขอบคุณจริงหรือเปล่านะครับ ก็เลวอนเบลบอกว่ายังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมากนะครับไม่รู้ว่าทีมไหนยังสนใจอยู่แคปก็มีกันเยอะอยู่นะหลายๆทีมนะครับ ข่าวต่อไปนะครับแซคไกลเคนะครับนักเบสบอลมือขว้างของ Houston Astros บอกว่า เขาชอบเล่น เกมที่ไม่มีผู้ชมมากกว่าในสถานการณ์โควิดนะครับ ก็รู้สึกดีแล้วที่เป็นแบบนั้นละก็เข้าใจว่าเขาบอกเขาเข้าใจว่าหลายผู้เล่นหลายคนชอบแบบไม่มีแฟน มากกว่านะครับเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเซ็นลายเซ็นไม่อยากเซ็นลายเซ็นไม่อยากอะไรแบบนั้นนะครับบอกเขาอยากต้องการสมาธิมากๆแต่เขาบอกว่าหลายคนชอบมันมากกว่านะที่จะได้ร่วมกิจกรรมกับแฟนๆ ก็ อยากเล่นโดยไม่มีผู้ชมแต่กลัวว่าจะได้เล่นอีกไม่กี่เกมนะครับสำหรับ Houston Astros ตอนนี้นะครับที่ตามไปแล้ว0-3ในรอบชิงแชมป์ลีก ในส่วนของโค้ชแม็กบราวน์นะครับก็นำมหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนานะครับทำอันดับสูงที่สุดในการจัดอันดับในรอบ มากกว่า 20 ปีพูดง่ายๆคือในศตวรรษนี้นะครับตอนนี้นอร์ทแคโรไลนาอยู่อันดับ 5 นะครับในการจัดอันดับซึ่งมหาวิทยาลัยนี้ก็ดังในส่วนของ บาสเกตบอลเป็นหลักนะครับ ก็ 4 อันดับที่อยู่เหนือขึ้นไปก็ที่พูดไปบ้างแล้วเมื่อวานนี้ก็เคลมสัน อลาบามา จอร์เจีย นอเทรดาม นะครับ ใน อันดับ 5 ตอนนี้นะครับก็ สูงที่สุดตั้งแต่ปี 1997 นะครับ ก็ ใน ส่วนของ North Carolina เองนะครับ22 ฤดูกาลก่อนนั้นมีแค่ 8 ฤดูกาลที่ติด 25 อันดับแรกในสัปดาห์ใดสัปดาห์หนึ่งนะครับนี่ก็ดูแล้วจะไปได้ สวยเลยทีเดียวนะครับแพ้เยอะก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าผลงานช่วงหลังๆนั้นยังดีอยู่สำหรับ UNC วันนี้ข่าวไม่เยอะกันฮอกกี้ซะนิดหน่อยนะครับการแข่งขัน Champions Hockey League นะครับหรือว่าชิงแชมป์ ในภาคพื้นยุโรปนะครับก็คล้ายๆยูโรลีกนั่นแหละก็ขอยกเลิกการแข่งขันไปในฤดูกาลเนื่องจากปัญหาการจัดการความปลอดภัยและปัญหาเรื่องของการเดินทางนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ KHL แล้วก็ลีกในประเทศอื่นๆแล้วก็ NHL ที่ปิดฤดูกาลอยู่นะครับ KHL มันก็เป็น Division 2 อยู่ดีก็อยู่ พูดไปก็อาจจะอยู่เหนือตัว Champions Hockey League ด้วยซ้ำไปนะครับ San Jose Sharks ทีมฮอกกี้ ที่เบย์แอเรียนะครับเพิ่มแพทริกมาโลนะครับตำนานของทีมเข้าไปอีก1รอบนะครับเข้าใจว่าพยายามจะ เป็นผู้เล่นที่เล่นมากที่สุด ให้กับ NHL ตลอดกาลอยู่นะครับก็ มาโลเองก็เล่นให้กับ Sharks มา10 กว่าปีเลยทีเดียวแต่ขอไปล่าแชมป์กับทีมอื่นอย่างโตรอนโตเมเปิลลีฟส์แล้วก็แคโรไลนาเฮอริเคนส์แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็เลยกลับมาร่วมทีมเดิมอีกคนที่กลับมากับ Sharks เองก็คือแมตต์นีโตนะครับมาโลเล่นให้กับ Sharks 1,551 เกม518 ประตู รวมกับแอสซิสต์รวมกันได้ 1,102 แต้มนะครับยิง มากกว่า30 ประตู 4 ฤดูกาลยิงมากที่สุด 44 ประตูปี 2009-2010 นะครับ ก็ อาจจะสดใสขึ้นทาง Bay Area นะครับเหมือนกับทาง Golden State Warriors นั่นแหละครับ ผู้เล่น Bruins หลายคนนะครับต้องไปผ่าตัดทำให้อาจจะพลาดในช่วงแรกของฤดูกาลทั้งเดวิดพลาสตานักนะครับแบรดมาแชนแล้วก็ชาลีแม็กเอวอยนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือสตาร์2คนแรกนี่น่าจะพลาดในช่วงแรกแน่ๆแล้วนะครับ พาสต้านะครับไป ที่โรงพยาบาลวันที่16กันยายนเพื่อตรวจสอบอาการที่บริเวณสะโพกขวานะครับก็ซ่อมกันไป ก็ในส่วนของพาสตานักเองนะครับก็ทำ48ประตูในฤดูกาลที่แล้ว ขอโทษ48ประตูถูกต้องนะครับเป็นอันดับ1ของลีกดาวซัมโบนั่นเองนะครับมาแชนเองนะครับก็ เข้าไปผ่าตัดตั้งแต่วันที่14กันยายนนะครับ และก็คิดว่าจะกลับมาได้อีกประมาณ4เดือน หลังจากนั้นนะครับทำไปได้28ประตูในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ทาง NHL หวังว่าจะกลับมาแข่งวันที่ 1 มกราคม ปี 2564 ในฤดูกาล 2020-21 นะครับ นี่คือข่าวทั้งหมดในวันนี้พรุ่งนี้จะสรุปในส่วนของฟุตบอล Nations League กันนะครับ จะได้เห็นภาพว่าอีก 2 เกมที่เหลือทีมไหนจะได้เลื่อนชั้นตกชั้น และไปเล่นใน Nations League รอบสุดท้ายในช่วงใบไม้ร่วงปีหน้าบ้างนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ